สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อชฟันธงนะครับ วันนี้ครับมีฟุตบอลมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับทั้งห้าคู่ในวันนี้นะครับก็จะมีศึกพรีเมียร์ลีกอยู่หนึ่งคู่นะครับจะเป็นทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลวันนี้จะไปเจอกับแอสตัน วิลล่าซึ่งคู่นี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับส่วนอีกสี่คู่ที่เหลือก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดที่สองนะครับแต่ละคู่เนี่ยก็มีความน่าสนใจอย่างเช่นดอร์ทมุนด์นะครับนัดที่แล้วก็ชนะขาดใส่สปอร์ติ้งลิสบอนไป สามศูนย์ ทำให้เกมนี้เนี่ยต้องดูกันว่าดอร์ทมุนด์จะใส่เต็มถังหรือเปล่าเช็คเช่นเดียวกันกับฝั่งปารีส แซงต์ แชร์กแมงที่เอาชนะแบรสต์ทีมร่วมลีกมาได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ ส่วนอีกสองคู่ที่ผลการแข่งขันจากเกมนี้แล้วก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับจะเป็นเรอัล มาดริดเจอกับแมนซิตี้วันนี้ต้องดูว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปแต่ว่ามาดริดเนี่ยกุมความได้เปรียบได้ก่อนนะครับเช่นเดียวกับยูเวนตุสที่ไปเยือน PSV ไอโอเฟนทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับบอลเต็งผมก็ไปที่คู่ของเบนฟิก้ากับโมนาโกนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อเบนฟิก้าสำหรับบอลเต็งเมื่อวานก็ยังไม่มาตามนัดก็ต้องกราบขออภัยสำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับส่วนผลฟุตบอลที่หน้าช่องเมื่อวานทั้งห้าคู่นะครับสำหรับคู่แรกนะครับกวางจู เอฟ ซี เสมอกับบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์สองประตูสองคู่นี้ก็น่าเสียดายนะเนื่องจากครึ่งแรกเนี่ยบุรีรัมย์นำกวางจูไปแล้ว สองศูนย์ แต่ว่าเป็นบุรีรัมย์ปิดเกมไม่ได้ผลเลยจบที่ผลเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ราคาเสมอนะคู่นี้ก็เจ้ากันไปนะครับคู่ที่สองเอซีมิลานเสมอกับเฟเยนูร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อเอซีมิลานคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สามครับเบนฟิก้าเสมอกับโมนาโกไปด้วยสกอร์สามประตูสามคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อเบนฟิก้าคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สี่ครับอาตาลันตาเปิดบ้านแพ้กับคลับบรูชไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกลองคลับบรูชคู่นี้กินเต็มและคู่ที่ห้าบาเยิร์นมิวนิกครับไล่ตีเสมอเซลติกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อบาเยิร์นคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับภาพรวมที่หน้าช่องเมื่อวานนะครับมีวิเคราะห์พลาดไปสามคู่ยกไปหนึ่งคู่แล้วก็ได้ตีบวกอยู่หนึ่งคู่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าผมจะไปเน้นตัวไหนหรือว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับซึ่งคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนจากลีกโปรตุเกสคู่นี้จะเตะกันที่สนามซิกแนลเอดูนาพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยค่าเฉลี่ยดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะเปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็มีบางสำนักราคาขยับขึ้น ราคาขยับขึ้นไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกส่วนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นดอร์ทมุนด์ทำผลงานได้ดีกว่าดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะไปได้หนึ่งนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมนัดที่แล้วนะครับเป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์นะบุกไปเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการดอร์ทมุนด์ชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์นะครับพลิกล็อกนะแพ้ให้กับโบคุมไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนห้านัดหลังสุดสปอร์ติ้งลิสบอนชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิสบอนนะครับเปิดบ้านเสมอกับอาลูกาไปด้วยสกอร์สองประตูสองซึ่งถ้าเรามาส่อง key man เกมรุกของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยวันนี้ก็จะมีมาเซลซิบิเซอร์จะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเจมี่กิตเทนจูเลนบัลแล้วก็คาริมอเดเยมีนะฮะหน้าเป้าก็จะวางเชลูกีลาซี่จะลงลาตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้คาดว่าจะมีมอร์เทนฮอยมันนะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเจียววานี่เควนต้าทินเซาแล้วก็แม็กซิมิโนอาราโคนะฮะหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างวิกตอร์โยเคเรสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับถ้ามองถึง line up ของทั้งสองทีมนะครับวันนี้ศูนย์หน้าของทั้งสองทีมก็เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของทั้งสองทีมด้วยกันทั้งคู่ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับฝั่งกีรอซี่เนี่ยก็ยิงไปแล้วสิบประตูในรายการนี้นะครับส่วนฝั่งโยเคเรสเนี่ยกดไปแล้วหกประตูก็ถือว่าทั้งสองคนนะฮะเป็นเดอะแบกเกมรุกของทั้งสองทีมจริงๆนะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะมีอเดเยมี่กับกิตเทนเนี่ยที่กดไปแล้วสี่ประตูก็เรียกได้ว่าทั้งสองรายก็แบ่งเบาภาระเกมรุกให้กับฝั่งกีราซี่นะครับส่วนฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนจะเห็นว่าเดอะแบกเกมรุกก็จะมีเพียงแค่โยเคเลสเพียงแค่คนเดียวนอกจากอันดับสองอันดับสามเนี่ยกดไปเพียงแค่หนึ่งประตูเพียงเท่านั้น ฉะนั้นครับผมมองว่าด้วยความที่มาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันพอสมควรนะดอร์ทมุนด์ก็ยังคงเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็ดุดันถึงแม้ว่าเกมที่แล้วดอร์ทมุนด์จะแพ้มา แต่ฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเองก็ผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่สามเกมหลังสุดของลิสบอนก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย เรทเปิดมาในวันนี้นะครับเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาขยับขึ้นจากดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองไปตามราคาไหลผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์จะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเราข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกวันนี้มีแค่หนึ่งคู่เพียงเท่านั้นก็เป็นทีมอย่างแอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งและจะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้รั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบเสมอแปดแพ้ไปเจ็ดเกมนะฮะมีอยู่สามสิบแปด คะแนน เทียบกันกับฝั่งลิเวอร์พูลที่รั้งอันดับที่ หนึ่งนำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบแปด เสมอ หก แพ้ไป หนึ่ง เกม มีอยู่ หกสิบ คะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดก็เป็นทัพหงแดงทำผลงานได้ดีกว่าลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็เป็นการเสมอกันไป สอง นัด โดยที่ ห้า เกมหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฮะฝั่งวิลล่าไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดที่ สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ เป็นลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ วิลล่าชนะมา สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูหนึ่ง ส่วนฝั่งทีมเยือนครับลิเวอร์พูลฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลก็มีช่วงสะดุดไปบ้างนะครับ จาก ห้า นัดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ ก็ฝั่งแอสตันวิลล่าวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีไทรอนมิงนะครับเจ้าคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นยูริเตนมองจะเล่นคู่กับจอห์นแม็กกินส่วน สาม ตัวรุกนี้คาดว่าจะใช้จาคอบแรมซี่มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็มาร์แคตแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็จะวางโอลิวัตกินจะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับลิเวอร์พูลวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็ยังคงจะเป็นเวอร์จิลฟอนไดกัปตันทีมจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์จะเล่นคู่กับไลอันกาเฟนแบกสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะมีหลุยส์ดิอาสโดมินิกโซบอสไลแล้วก็โมเมดซาร่าหน้าเป้าก็จะวางดาวินนูเยสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็เป็นทั้งสองทีม จัดผู้เล่นชุดที่ดีสุดณชั่วโมงนี้ของทั้งสองทีมลงมาสู้กันนะครับ ทีเด็ดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าก็จะอยู่ที่มอร์แกนโรเจอร์กับโอลิวัตกินที่เข้าขากันเป็นอย่างมากนะ บวกกับตัว support หรือว่าตัวริมเส้นอย่างจาคอบแรมซี่แล้วก็มีมาร์คัสแรดฟอร์ดที่วิลล่าเองก็ได้ของดีมาจากแมนยูหรือเปล่านะฮะของดีหรือเปล่าก็ต้องดูกันไปว่ามาร์คัสแรดฟอร์ดจะพิสูจน์ตัวเองได้มากกว่านี้อีกไหมนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลแน่นอนครับเกมรุกเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะอันตรายโดยเฉพาะในรายของโมซาร่ากับลุยส์ดิแอสที่เป็นเดอะแบ็กเกมรุกของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ตัวตัดเกมหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นแอนกาเฟนแบกที่ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเกมนี้ต้องดูกันว่าทีเด็ดที่ขาดเกมรุกของทั้งสองทีมใครดูดีกว่านะแต่ถ้าเรามามองถึงสถิติภาพรวมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าสถิติเกมรุกของฝั่งลิเวอร์พูลโหดจริงๆนะครับก็ฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของวิลล่าก็จะเป็นโอลิเวอร์กินที่กดไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูนะรองลงมาก็เป็นจอห์นดูรานกดไปแล้วเจ็ดประตูซึ่งจอห์นดูรานเนี่ยย้ายออกไปละแล้วก็อีกรายก็จะเป็นมอร์แกนโรเจอร์กดไปแล้ว หก ประตู ถ้าเรากลับฝั่งมาดูฝั่งลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนะผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวก็จะเป็นโมซาร่านี่แหละกดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูเรียกได้ว่าซาร่ากับวัตกินเนี่ยก็ประตูเนี่ยครึ่งครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับและก็จะมีหลุยส์ดิอาร์ที่รองลงมานะจะกดไป เก้า ประตูแล้วก็โคดี้กักโปกดไปแล้ว แปด ประตูนะครับเทียบกันครับเกมรุกของทั้งสองทีมเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับ บวกกับผู้เล่นที่เป็นแอสซิสต์นะ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างวิลล่าก็จะเป็นโอลิวัตกินนะแอสซิสต์ไปแล้ว ห้า ลูก ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ยังคงจะเป็นโมซาร่าที่แอสซิสต์ไปแล้ว สิบสี่ ประตู เรียกได้ว่าซาร่าเนี่ยก็เป็นเดอะแบกเกมรุกของลิเวอร์พูลขนาดแท้จริงๆนะครับด้วยมาตรฐานของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันพอสมควรนะ ชั่วโมงนี้เนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลก็มีสวิงสวิงจากการที่เสมอกับการแพ้มาก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าก็ฟอร์มก็แกว่งๆเหมือนกัน แต่ว่าแรงจูงใจของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรนะครับวิลล่าเนี่ยเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้วิลล่าอยู่อันดับที่ เก้า มีอยู่ สามสิบแปด คะแนนก็วิลล่าเนี่ยอยู่ห่างอันดับ ห้า หรือว่าอันดับ หก อย่างบอร์นมัธกับเชลซีขณะนี้ช่องว่างลดเหลือน้อยลงแล้วนะครับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเกมนี้ครับก็แรงจูงใจเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บ สาม แต้มเพื่อที่จะขยับหนีอาร์เซนอลไปอีก ถ้าลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ได้นะลิเวอร์พูลจะทิ้งห่างอาร์เซนอลเป็น สิบ คะแนน แต่ว่าลิเวอร์พูลจะแข่งมากกว่าอยู่ หนึ่ง นัด จากเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูก ผมก็ยังมองว่าที่เด็ดที่ขาดของฝั่งลิเวอร์พูลดูดีกว่า ถ้าเกมนี้โมซาร่าเข้าฝักเข้าฟอร์มแอสตันวิลล่าไม่รอดแน่ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บ สาม แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับ เรากลับมากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้จะห้ำหั่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบรสต์จากลีกเอิงฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนนะครับเรทเปิดมาวันนี้ก็เป็นฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะต่อที่ราคาสองลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตรงนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ปารีสนะครับต่อที่ราคาสองลูก ส่วนผลงาน head to head นะครับห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นไปตามคาดนะครับเป็นปารีสเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นัดแล้วก็เป็นการเสมอกันไปหนึ่งนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่นัดที่แล้วเป็นปารีสนะบุกไปเอาชนะแบรสต์มาได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการปารีสจากห้าเกมหลังสุดชนะมาห้าเกมรวดซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปารีสนะครับบุกไปเอาชนะตูลูสมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เทียบกันกับฝั่งแบทที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดแบทชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบรดนะครับเปิดบ้านเสมอกับโอแซไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับซึ่งถ้าเรามาส่อง key man เกมรุกที่คาดการจะลงเล่นในวันนี้นะครับซึ่งเกมนี้จะมีวิตินยานะครับจะเป็นตัวคุมจังหวะในกลางส่วนสามตัวนี้คาดว่าจะเป็นอีคังอินอุสมันเดมเบเล่แล้วก็แบตลี่บาโคล่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างแบสนะครับคาดว่าจะมีเปแอลลิมิลูนะครับจะเป็นตัวคุมจังหวะในกลางนะครับส่วน playmaker คาดว่าจะเป็นโรมังแฟบนะฮะแล้วก็คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นอับดุลละซิมาจะเล่นหน้าคู่กับลูดวิดอาคุเก้นะครับก็นะครับถ้าเทียบจาก line up ที่คาดการณ์ที่ออกมาตอนนี้นะก็ฝั่งปารีสนะครับดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นปารีสต่อที่ราคาสองลูกนะด้วยความที่เกมที่แล้วนะครับผลสกอร์ค่อนข้างจะขาดเกมนี้ผมก็มองว่าปารีสน่าจะประคองตัวเก็บสามแต้ม เพื่อที่จะการันตีผ่านเข้าไปเล่นรอบไปและจะเป็นการที่ปารีสนะครับเล่นแบบประคองตัวอย่างเช่นการพักผู้เล่นตัวหลักหรือปารีสเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องเสี่ยงเปิดเกมลุกโหมหนักขนาดนั้นนะครับโอเคถึงแม้ว่าปารีสเองก็จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ผมว่าถ้าเกมนี้นะครับแบรสต์จะแพ้จริงๆผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างแบรสต์จะแพ้ไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ทีมเยือนอย่างแบรสต์จะบุกมาแพ้ไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ของ PSV เอลเฟนจากลีกฮอลแลนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสจากกันโชเซเรียอาอิตาลีคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามฟิลิปสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง PSV ต่อที่ราคาปปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ PSV ต่อที่ราคาปปาส่วนผลงาน head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งยูเวนตุสเอาชนะได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมที่ยูเวนตุสนะฮะเอาชนะ PSV ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการ PSV นะครับชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ PSV เปิดบ้านเสมอกับอูเชกไปด้วยสกอร์สองประตูสองส่วนฝั่งยูเวนตุสทีมเยือนฟอร์มห้านัดหลังสุด ยูเวนตุสชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสนะฮะเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู key man เกมรุกของทั้งสองทีมที่คาดการณ์ในวันนี้นะฝั่งเจ้าบ้านอย่าง PSV คาดว่าจะมีโจอี้เวมันเนี่ยจะคุมจังหวะในแดนกลางส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นอีวานเปริซิตกูสเทลแล้วก็โนอาแรงนะฮะหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างลุกเดยองจะลงได้ตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสคาดว่าจะมีเทิร์นคูปเมเนอร์กับมาเนลโลคาตาลีจะเล่นเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะใช้คินันยินดิสเวสตันเมคเคนนี่แล้วก็นิโคลัสกอนซาเลสหน้าเป้าก็จะวางแลนดอลโคโรโมอานีจะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line-up ผมมองว่าวันนี้เนี่ยฝั่งยูเวนตุสก็ยังคงดูเหนือกว่าซึ่งเกมนี้เจ้าบ้านอย่าง PSV จำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้อย่างนั้นเนี่ย PSV ต้องชนะหนึ่งเม็ดนะครับเพื่อที่จะมีผลสกอร์ที่ไปเทียบเท่ากับผลสกอร์ในเกมที่แล้วที่ยูเวนตุสชนะมา สองหนึ่ง แต่อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้ยูเวนตุสฟอร์มดีเป็นอย่างมากสี่เกมหลังสุดยูเวนตุสชนะสี่เกมมาติดต่อกันเป็นการเอาชนะเอมโปลีเอาชนะโคโมเอาชนะ PSV แล้วก็เอาชนะอินเตอร์ในเกมล่าสุดส่วนทางกับทางฝั่ง PSV ที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนจริงๆนะฮะสามนัดหลังสุดของ PSV PSV ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยยิ่งเกมในลีกนะเสมอมาสองเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นการเสมอกับวิลเลียมทเวกับเสมออูเชกมาฉะนั้นด้วยความที่ฝั่งยูเวนตุสกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มบวกกับในเกมที่แล้วยูเวนตุสกุมความได้เปรียบเกมเนี้ยทำให้ยูเวนตุสก็ดูทรงแล้วนะครับน่าจะมาเล่นแบบรัดกุมแล้วก็ PSV นี่แหละที่ต้องเปิดเกมลุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างเต็มเหนียวและผมมองว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนอย่างยูเวนตุสจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่มาไรยูเวนตุสอย่างน้อยๆนะครับจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟในนัดที่สองก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นคู่ของเรอัล มาดริดจากลาลิก้าสเปนวันนี้จะเปิดสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาที่สามตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลทราคาเปิดมาในวันนี้ครับก็ถือว่าบางสำนักก็จะเป็นฝั่งมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักนะก็เป็นมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาไหลเนี่ยค่อนข้างจะสวิงเหมือนกันนะราคาไหลบางสำนักก็เป็นมาดริดนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักราคาไหลก็ไปที่มาดริดต่อที่ราคาปปาซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงาน head to head ครับ head to head คู่นี้ก็สูสีกันนะครับจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งมาดริดเอาชนะไปได้หนึ่งนัดแมนซิตี้เอาชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดนะโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมที่แมนซิตี้นะฮะแพ้กับเรอัล มาดริดไปด้วยสกอร์สามต่อสองส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการเรอัล มาดริดชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัล มาดริดนะทำได้เพียงแค่เสมอกับโอซาซูน่าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดซิตี้ชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลติวันนี้ครับคาดว่ามาดริดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีออเรียนชูอาเมนดี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเดนิสเซบายอสจะเล่นคู่กับเอดูอาโดคามาวิงกาส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมแล้วก็โรดิโกหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้จะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าวันนี้ครับซิตี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีรูเบนดิอาสนะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นนิโก้กอนซาเลสจะเล่นกลางคู่กับแบกาโดซิวาส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นซาวินโยฟิลโฟเดนแล้วก็โอมามามุสส่วนหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้งสองทีมเป็นผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมณชั่วโมงนี้เลยนะครับแน่นอนครับทั้งสองทีมนะผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะมาดริดเจ้าบ้านเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกับโอซาซูน่ามาหนึ่ง แต่แมนซิตี้เรียกความมั่นใจได้คืนนะฮะจากการที่แมนซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลได้ถึง สี่ศูนย์ นะและเกมนั้นเนี่ยก็เป็นโอมามามุสกดแฮตทริกด้วยเจ้าตัวก็เรียกความมั่นใจให้ตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่เกมนี้ต้องมาเจอเกรดฟุตบอลอย่างเรอัล มาดริดถึงแม้ว่ามาดริดเองก็ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่แต่จากเกมที่แล้วที่เราเห็นนะครับที่เด็ดขาดเนี่ยฝั่งเรอัล มาดริดค่อนข้างจะดีกว่านะเรทเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับรูปเกมที่คาดการณ์ในวันนี้ส่วนตัวผมมองว่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นี่แหละจะเปิดเกมลุกบุกใส่เจ้าบ้านนะถึงกระนั้นครับเจ้าบ้านเองก็ยังคงมีของและยังคงมีทีเด็ดอยู่บวกกับเกมนี้ครับเรอัล มาดริดได้เล่นในบ้านที่เป็นสังเวียนที่เรอัล มาดริดมักจะทำผลงานได้ดีเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัล มาดริดอย่างน้อยๆครับจะเปิดบ้านย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้มาดริดกับแมนซิตี้ผลสกอร์จะออกมาที่ไรหรือว่าคู่แอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลผลสกอร์จะออกแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดอร์ทมุนด์คู่ที่สองแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่สามปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแบรสต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นปารีสต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่แบรสต์คู่ที่สี่ PSV ไอโอเฟนกับยูเวนตุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่ง PSV เจ้าบ้านต่อที่ราคาปปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ยูเวนตุสและคู่ที่ห้าเรอัล มาดริดกับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งมาดริดเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เรอัล มาดริดกับผมจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ